สวัสดีครับ ขอบสนาม ManU FC 5 นักเตะที่แมนยูน่าซื้อหากวืดซานโช เปิดชื่อ 5 นักเตะทางเลือกของแมนยูไนเต็ดหากวืดฟ้าเจดอนซานโช หลังโดนดอร์ทมุนด์โกงค่าตัวสุดๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจองานหนักในการไล่ล่าเจดอนซานโชปีกตัวเก่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพหลังเสือเหลืองไม่ยอมลดค่าตัวที่ตั้งเอาไว้ 120 ล้านยูโร เมื่อโอเล่ กุนนาร์ โซชา กุนซือปีศาจแดงอยากได้ซานโชเข้ามาเสริมแนวรุกอย่างมาก แต่ถ้าสุดท้ายต้องล้มเลิกแผนการแล้วก็ นี่เป็นอีก 5 ทางเลือกที่น่าสนใจและมีค่าตัวถูกมากกว่า 1. เฟเดริโก เบนาเดสคีจากยูเวนตุส แมนยูไนเต็ดเคยมีข่าวพัวพันกับเบนาเดสคีมาแล้ว หลังยูเวนตุสพร้อมส่งมาเป็นข้อเสนอในการยื่นซื้อป็อกบา แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในฤดูกาล 2019-2020 ปีกวัย 26 ปีทำไปแล้ว 1 ประตู จากการลงเล่นเซเรียอา 29 นัด และแม้ความจี๊ดจ๊าดจะสู้ซานโชไม่ได้ แต่ก็มีค่าตัวอยู่ที่ราว 30 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทเท่านั้น 2. แรดบี้ มาตอนโด ชาเก้ 04 ปีกดาวรุ่งวัย 19 เคยเล่นให้ทีมเยาวชนของแมนซิตี้ ก่อนย้ายไปอยู่ชาเก้เมื่อเดือนมกราคม ปี 2019 ด้วยค่าตัวราว 11 ล้านปอนด์ มาตอนโดเล่นได้ทั้งปีกขวาและปีกซ้าย และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 53 ล้านปอนด์ และเชื่อว่าถ้ามีการซื้อขายกันจริงๆ จะถูกกว่านี้อย่างแน่นอน 3. เดวิด บรูค จากปอร์ตมัธ ปีกทีมชาติเวลส์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับปอร์ตมัธในฤดูกาลที่ 2018-2019 แต่ซีซั่นที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้า ส่งผลให้โอกาสลงสนามไปแค่ 9 นัดเท่านั้น เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาปอร์ตมัธเคยตั้งค่าตัวบรูคไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ แต่เวลานี้คงลดไปเยอะหลังต้นสังกัดร่วงตกชั้นไปแล้ว 4. เฟเดริโก เคียซ่า ฟิออเรนติน่า ปีกวัย 22 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับฟิออเรนติน่า และลงเล่นในเซเรียอาไปกว่า 130 นัดแล้ว รวมทั้งเคยมีข่าวว่าโซชาส่งไซมอนเวลแมวมองส่วนตัวตามไปดูฟอร์มถึงขอบสนาม เชื่อว่าฟิออเรนติน่าพร้อมปล่อยเฟเดริโกซึ่งเป็นลูกชายของเอนริโก เคียซ่า อดีตกองหน้าคนดัง ถ้าได้ค่าตัว 60 ล้านปอนด์ 5. คิงส์ลีย์ โคมัน จากบาเยิร์นมิวนิก โกมันปีกชาวฝรั่งเศสเพิ่งมีอายุแค่ 24 ปี แต่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม มีความเร็วซึ่งเข้ากับสไตล์การเล่นของปีศาจแดง อย่างไรก็ตามในฤดูกาลหน้า โกมันคงจะได้ลงเล่นกับบาเยิร์นน้อยลง หลังจากเสือใต้คว้าลีรอยซาเน่มาจากแมนซิตี้ ทำให้มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องขอยืมตัวมาใช้หากถ้าวืดซานโช อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข่าวสาร ฝากกดติดตามกด Subscribe ขอบสนาม ManU FC มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ